สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเอ่อช่วงนี้ถ้าใครตามข่าวหรือว่าเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยอาจจะเห็นข่าวลือเยอะมากเลยนะคะ เกี่ยวกับสปปลาว คือมีความกังวลกันมากว่า เอ๊ะเศรษฐกิจลาวกำลังจะล้มละลายหรือเปล่า เพราะค่าเงินกีบเนี่ยอ่อนค่าลงไปเยอะมากจริง ๆ นะคะ
ครับผมก็เป็นประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ แล้วเรื่องนี้มันก็กระทบมาถึงเอ่อนักลงทุนผู้ประกอบการไทยแถวๆชายแดนด้วยนะคะ ใจคอไม่ดีกันหมด เพราะภาพที่เราเคยเห็นแบบว่า ตรงหนองคายอุดรมุกดาหารที่เคยคึกคักมากๆ พี่น้องลาวข้ามมาซื้อของ ตอนนี้ก็เอ่อดูเงียบๆลงไป
ครับ บรรยากาศมันเปลี่ยนไปพอสมควร
พอเห็นแบบนี้คนก็เลยตีความไปเลยว่าแบบ เอ้ยเศรษฐกิจลาวแย่แล้วกำลังจะพังแน่ๆอะไรแบบนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะคุณผู้ฟัง คือข้อมูลที่เราได้ยินหรือภาพที่เราเห็นเนี่ยเออมันอาจจะเป็นแค่ส่วนเดียวหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นความเข้าใจที่เอ่อคลาดเคลื่อนไป เป็นไปได้ไหมคะว่ามันมีมุมมองอื่นอีก วันนี้เราเลยอยากจะลองมาสำรวจข้อมูลอีกด้านหนึ่งกันค่ะ ที่อาจจะชี้ว่าโหสปปลาวไม่ใช่แค่ไม่ล้มละลายนะ แต่อาจจะกำลังก้าวไปสู่ความมั่งคั่ง แบบที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกแล้วก็เอ่อแกะรอยกันดูนะครับว่าสถานการณ์จริง ๆ ของสปปลาวเนี่ยเป็นยังไง โดยจะอิงจากข้อมูล มุมมองที่เราได้รวบรวมมา เพื่อให้เห็นภาพรวมที่มันเอ่อซับซ้อนกว่าพาดหัวข่าวทั่วไปที่เราเห็นกันนะครับ
ดีเลยค่ะ งั้นเริ่มคำถามสำคัญเลยที่ทุกคนแบบสงสัยสุดๆ สปปลาวกำลังจะล้มละลายจริงไหมคะ เพราะก็ต้องยอมรับว่าข้อมูลจากเอ่อธนาคารโลกหรือ เอ ดี บี เนี่ยก็บอกว่าลาวมีหนี้สาธารณะสูงจริง
ครับ ตรงนี้สำคัญมาก ต้องแยกกันก่อนนะครับ ระหว่างคำว่า มีหนี้สูงกับล้มละลาย คือมันคนละเรื่องกันเลยนะ การมีหนี้สูงเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะล้มละลายเสมอไป ถ้าเขามีทรัพย์สินที่มีมูลค่ามากๆ มาค้ำอยู่ มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ๆ อืม ค่ะ
ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ สมมุติมีมหาเศรษฐีคนหนึ่ง กู้เงินมาเลยหมื่นล้าน สร้างตึกระฟ้ากลางเมืองเลย ถามว่านี่เยอะไหม เยอะมาก แต่ก็มีอะไรค้ำอยู่ ก็มีตึกสูงร้อยชั้นที่กำลังจะเสร็จนี่แหละครับค้ำอยู่ ซึ่งมูลค่าตึกเนี่ยมันอาจจะมากกว่าหนี้ที่กู้มาตั้งหลายเท่าตัว แบบนี้ก็ไม่เรียกว่าจะล้มละลายถูกไหมครับ
อ๋อ เห็นภาพเลยค่ะ แล้วแบบนี้ทรัพย์สินของสปปลาวที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรคะ ที่บอกว่ามีค่ามหาศาลค้ำหนี้อยู่ได้ คงไม่พ้นเรื่องทรัพยากรธรรมชาติแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ สปปลาวนี่เรียกว่ารวยทรัพยากรธรรมชาติมากจริงๆเอ่อลองดูขนาดพื้นที่ประเทศนะครับ ประมาณ ส แสนสามหมื่น กว่าตารางกิโลเมตร ใหญ่ใกล้เคียงญี่ปุ่นเลยนะ
โห ใหญ่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แต่ประชากรเนี่ยน้อยมากประมาณ เจ็ด ล้านกว่าคนเอง เทียบกับไทยเราเกือบ เจ็ดสิบ ล้าน แปลว่าอะไรครับ แปลว่าทรัพยากรต่อหัวของคนลาวเนี่ยมหาศาลเลย ทั้งที่ดินที่กว้างใหญ่ไพศาล แล้วก็มีแหล่งน้ำอีกนะครับ อุดมสมบูรณ์มาก จนได้ฉายาเลยนะว่าเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชีย
อ๋อ เคยได้ยินค่ะเรื่องเขื่อนผลิตไฟฟ้า
ใช่ครับ สร้างเขื่อนผลิตไฟฟ้าพลังน้ำส่งออกได้เยอะมาก ขายให้ไทยเราด้วย และยังไม่หมดนะ ใต้ดินยังมีอีกเพียบ ทั้งทองแดง ทองคำ แร่โพแทช มีการประเมินกันว่าที่ขุดมาใช้เนี่ยยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดที่มีอยู่เลยนะ
โห ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ เหมือนนั่งทับกองสมบัติจริง ๆ นั่นแหละครับ
ฟังดูมีทรัพย์สินเยอะมากจริง ๆ ค่ะ แต่ก็มีอีกประเด็นที่คนชอบพูดกันนะคะว่าเอ่อทรัพยากรพวกนี้สุดท้ายก็ตกเป็นของต่างชาติ โดยเฉพาะจีนเอาไปหมดแล้วไม่ใช่ของเราแล้วจริง ๆ อันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะ
ครับครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่มักจะเข้าใจผิดกันเยอะเหมือนกัน คือเราต้องแยกแยะก่อนนะครับ ระหว่างการให้สัมปทานกับการขายชาติ
อืม ค่ะ
การที่รัฐบาลลาวให้สัมปทานต่างชาติเข้ามาลงทุนเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาขายทรัพยากรไปแล้วนะครับ ทรัพยากรมันยังอยู่บนแผ่นดินลาว กรรมสิทธิ์พื้นฐานก็ยังเป็นของคนลาว เพียงแต่เขาอนุญาตให้เขาเข้ามาใช้ประโยชน์ในช่วงเวลาที่ตกลงกัน เพื่อแลกกับการลงทุน เทคโนโลยี รายได้เข้ารัฐ ซึ่งมันก็เป็นโมเดลการพัฒนาทรัพยากรที่เอ่อทั่วโลกเขาก็ทำกันนะครับ ไม่ใช่การยกแผ่นดินให้ใครไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นเรื่องของการให้สิทธิ์ใช้ประโยชน์ชั่วคราวไม่ใช่ขายขาด ทีนี้มาถึงเรื่องที่หลายคนมองว่าเป็นแบบจุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ ของลาวเลยก็คือ รถไฟความเร็วสูงลาวจีน เขาบอกว่าเส้นนี้เหมือนเป็นเส้นเลือดใหญ่เส้นใหม่เลย ที่จะเปลี่ยนลาวจากประเทศไม่มีทางออกทะเลหรือ landlocked ให้กลายเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงภูมิภาคหรือ land link แทน
ใช่เลยครับ อันนี้เป็น game changer จริง
การเดินทางนี่เปลี่ยนไปเยอะมากเลยใช่ไหมคะ อย่างที่ได้ยินมาเวียงจันทร์ไปหลวงพระบางเนี่ย จากเดิม หกถึงเจ็ด ชั่วโมง
ๆ ครับผม
ตอนนี้เหลือแค่ สอง ชั่วโมงเอง
ใช่ครับ หรือไปชายแดนจีนที่บ่อเต้น จากเดิม สิบห้า ชั่วโมงนั่งรถกันยาวๆ
ค่ะ
ก่อนนี้เหลือ ห้า ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเอง เร็วมาก
โห สะดวกขึ้นเยอะเลย แต่เห็นว่าสร้างยากมากด้วยภูมิประเทศเป็นภูเขาเยอะ
ใช่ครับ เป็นโครงการที่ท้าทายทางวิศวกรรมมาก ๆ ต้องเจาะอุโมงค์เป็นร้อยแห่ง สร้างสะพานอีก ห้าสิบ กว่าแห่ง ซึ่งมันก็โยงไปถึงประเด็นที่คนชอบโจมตีกันอีกว่า เป็นกับดักหนี้บ้างละ กลัวจีนจะมายึดบ้างละ
ใช่ใช่ค่ะ ได้ยินบ่อยมากเรื่องกับดักหนี้เนี่ย แล้วจริง ๆ โครงสร้างการลงทุนมันเป็นยังไงคะ ใช่แบบที่เขากลัวกันไหม
อ่ ต้องดูโครงสร้างดีๆครับ โครงการนี้ลงทุนเยอะมากก็จริงนะ แต่ถ้าดูสัดส่วน ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย บริษัทจีนเขาเป็นคนลงทุนหลักนะครับ กู้เงินจากแบงก์ในจีนมาลงทุนเองเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
อ้าวเหรอคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือเอกชนจีนลงทุนเอง
ใช่ครับ ส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือถึงจะเป็นการลงทุนแบบรัฐบาลต่อรัฐบาล ซึ่งใน สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี้ยก็ยังแบ่งกันอีกนะ จีนถือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ลาวถือแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
สรุปง่ายๆเลย คือจีนลงเงินไปแล้ว แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บริษัท บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์รัฐบาลจีน ส่วนของลาวมีแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ซึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี้ก็ยังเป็นเงินกู้ที่ได้ดอกเบี้ยแบบพิเศษด้วยนะ
ค่ะ
คำถามคือ ถ้าโครงการนี้มันเจ๊งหรือไปไม่รอดเนี่ย ใครเจ็บสุด
ก็ต้องจีนสิคะ ลงเงินไปตั้ง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องครับ แล้วเขาจะมายึดรางรถไฟ ยึดอุโมงค์ไปได้ไหม
ก็คงไม่ได้มันอยู่บนแผ่นดินลาว
ใช่ครับ ทรัพย์สินทั้งหมดมันอยู่ในลาว เพราะฉะนั้นเรื่องยึดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ชัดเจนเลยค่ะ แสดงว่าความเสี่ยงส่วนใหญ่อยู่ที่ฝั่งจีนเอง แล้วที่ตอนแรก ๆ มีคนวิจารณ์เยอะ ๆ ว่า สร้างมาแล้วแพงคนลาวไม่มีปัญญาซื้อตั๋วขึ้นหรอกอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้จริง ๆ เป็นไงคะ
<laughs> ฮ่าฮ่า ตรงกันข้ามเลยครับ ตอนนี้กลายเป็นว่า ตั๋วไม่พอขายครับผม
เอ้าจริงเหรอคะ
จริงครับ เต็มเกือบทุกเที่ยว โดยเฉพาะช่วงเทศกาลวันหยุดยาวนี่นะ อย่างข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเขาเล่าว่าช่วงบุญส่วงเฮือหรือแข่งเรือที่หลวงพระบางเนี่ย หาตั๋วรถไฟจากเวียงจันทร์ไปนี่ แทบไม่ได้เลย
โห ขนาดนั้นเลย
ครับ ต้องเปลี่ยนแผนไปทางอื่นแทน แสดงว่ามันตอบโจทย์คนจริง ๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จในการใช้งานเบื้องต้น ไม่ได้ร้างอย่างที่เขาว่ากันไว้เลย
น่าสนใจมากค่ะ คือนอกจากเรื่องทรัพยากรเรื่องโครงสร้างพื้นฐานใหม่ ๆ แล้วเนี่ย มันมีความมั่งคั่งอีกมิติหนึ่งของลาวด้วยใช่ไหมคะ ที่อาจจะวัดเป็นตัวเงินไม่ได้ แต่แบบมีคุณค่ามากๆ คือเรื่องวัฒนธรรม วิถีชีวิต ดิฉันเคยได้ยินด็อกเตอร์ท่านหนึ่งพูดไว้นะคะ ชอบมากเลย ท่านบอกว่าลาวเป็นประเทศที่มีอยู่มีกิน คำนี้มันหมายถึงอะไรคะ
โอ้โห คำว่ามีอยู่มีกินนี่ลึกซึ้งมากนะครับ มันสะท้อนภาพความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินลาวจริง ๆ คือเขาทำเกษตรปลูกข้าวหาปลาเลี้ยงสัตว์ได้ตลอดปี คนโดยพื้นฐานเนี่ยไม่เคยอดอยากเลย แต่ที่สำคัญกว่านั้นผมว่าคือเรื่องน้ำใจหรือจิตวิญญาณของชุมชนที่มันยังเข้มแข็งมากๆในสังคมลาว
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ ว่าน้ำใจหรือความเป็นชุมชนที่ว่ามันเป็นยังไงเห็นภาพชัด
ได้เลยครับ อย่างวัฒนธรรมลงแขกนี่ชัดมาก เวลาใครจะสร้างบ้านในชนบทนะ ชาวบ้านก็จะมาช่วยกัน ใครถนัดงานไม้ก็มาช่วยไม้ ใครถนัดปูนก็มาช่วยปูน ใครถนัดมุงหลังคาก็มาช่วย ไม่ต้องจ้างเลยนะ เป็นน้ำใจล้วนๆ แล้วก็ช่วยเหลือตอบแทนกันไปมา
ๆ โหดีจังเลยค่ะ
หรืออย่างตอนทำนาเกี่ยวข้าว ก็มีระบบแลกเปลี่ยนแรงงานกันในชุมชนแบบยุติธรรม ไม่ต้องจดบันทึกอะไรมากมาย เป็นวิถีชีวิตเขา แล้วก็เรื่องการต้อนรับขับสู้ที่เขาเรียกว่าต่ำจอกเนี่ย
ตำจอก
ครับ เวลาเราเห็นคนลาวนั่งกินข้าวสังสรรค์กันหน้าบ้าน ใครเดินผ่านไปผ่านมา เขาจะกวักมือเรียกเลยนะ ให้ไปร่วมวงด้วยกัน
น่ารักจัง
ใช่ครับ มันแสดงถึงความมีน้ำใจ ความอบอ้อมอารี ซึ่งผมว่านี่อาจจะเป็นความรวยที่แท้จริงอีกแบบหนึ่งของลาวเลยนะ
จริงด้วยค่ะ ฟังแล้วรู้สึกอบอุ่นจัง แต่พอกลับมาคิดถึงเรื่องเศรษฐกิจก็ต้องย้อนกลับไปคำถามเดิมที่คนยังสงสัยอยู่ดีอะค่ะ ว่าถ้ามันดูดีมีศักยภาพ มีเสน่ห์ขนาดนี้ แล้วทำไมทำไมค่าเงินกีบถึงอ่อนค่าลงหนักมากในช่วงที่ผ่านมาล่ะคะ มันดูขัดขัดกันไหม
ครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยที่ต้องทำความเข้าใจให้ถูกจุดนะครับ ปัญหาเงินกีบอ่อนเนี่ยมันเป็นปัญหาสภาพคล่องระยะสั้นนะครับ ไม่ใช่ปัญหาความมั่งคั่งระยะยาว หรือไม่ใช่สัญญาณว่าประเทศจะล้มละลายอะไรแบบนั้น
สภาพคล่องระยะสั้น ยังไงคะ
เพราะเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐที่มันต้องหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจให้มากพอสำหรับการค้าระหว่างประเทศ
อ๋อ
ทีนี้ประกอบกับปัจจัยภายนอกช่วงที่ผ่านมา สงคราม ราคาพลังงานโลกพุ่งสูงมาก ลาวต้องนำเข้าน้ำมันเป็นหลัก ก็เลยต้องใช้เงินดอลลาร์เยอะมาก เพื่อจ่ายค่าน้ำมันแพงๆพวกนี้
ค่ะ เข้าใจได้
พอความต้องการใช้ดอลลาร์มันสูง แต่ดอลลาร์ในระบบมันมีไม่พอ ค่าเงินกีบเทียบกับดอลลาร์มันก็เลยอ่อนค่าลง ตามกลไกตลาดอุปสงค์อุปทานธรรมดาเลยครับ
อืม
สภาวะแบบนี้อาจจะเปรียบได้ว่า มีกินแต่ยังไม่มีใช้นะครับ
อ่อมีกินแต่ยังไม่มีใช้ ชัดเลยค่ะ คือมีทรัพยากรมีของกินในประเทศเยอะแยะ แต่เงินสดหมุนเวียน โดยเฉพาะเงินต่างประเทศที่ต้องใช้ซื้อของจากข้างนอก มันขาดมือชั่วคราว
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นเรื่องสภาพคล่องระยะสั้นจริง ๆ ไม่ใช่ปัญหาโครงสร้างระยะยาว
ฟังดูเหมือนเป็นปัญหาที่ต้องใช้เวลาจัดการ แล้วทางรัฐบาลลาวเขามีแนวทางแก้ไขยังไงบ้างคะตอนนี้
ครับ จากข้อมูลที่ทราบมารัฐบาลลาวก็ได้ไม่นิ่งนอนใจนะครับ เขาก็กำลังพยายามแก้ปัญหาสภาพคล่องนี้อยู่หลายทาง ทั้งเรื่องการเร่งส่งเสริมการท่องเที่ยว ดึงเงินต่างประเทศเข้ามา การออกมาตรการรณรงค์ให้คนหันมาใช้เงินกีบในการซื้อขายในประเทศกันมากขึ้น ลดการพึ่งดอลลาร์ และที่สำคัญคือเร่งรัดการส่งออกสินค้าต่างๆ ทั้งเกษตร พลังงาน เพื่อเอาเงินตราต่างประเทศกลับเข้าประเทศให้มากขึ้น ก็คือแก้ที่ต้นเหตุเรื่องดุลการค้ากระแสเงินสดนั่นแหละครับ
อืม ก็ต้องใช้เวลาหน่อยแต่ก็กำลังดำเนินการอยู่ สรุปแล้วนะคะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าภาพของสปปลาวมันไม่ได้แย่อย่างที่ข่าวลือว่ากันเลยนะคะเนี่ย แต่กลับมีศักยภาพ มีอะไรดีๆ ซ่อนอยู่เยอะมาก
ถูกต้องครับ ทั้งหมดนี้มันสะท้อนว่า เออ เราไม่ควรจะตัดสินอะไรง่าย ๆ จากข่าวผิวเผิน หรือภาพแค่ช่วงสั้น ๆ นะครับ การวิเคราะห์เรื่องใหญ่ ๆ แบบนี้ต้องมองให้ลึกถึงโครงสร้าง สินทรัพย์จริง ๆ ศักยภาพระยะยาว สปปลาวเนี่ยไม่ใช่ประเทศกำลังจะล้มละลายเลย แต่เหมือนมังกรที่กำลังจะตื่นมากกว่า
มังกรกำลังจะตื่น
ใช่ครับ แล้วรถไฟความเร็วสูงลาวจีนเนี่ยก็เหมือนเป็นลมหายใจแรกของมังกรตัวนี้เลย ที่จะช่วยปลดปล่อยศักยภาพเขานำพาทรัพยากร สินค้าจากลาว ออกไปสู่ตลาดโลกได้ง่ายขึ้นเยอะ ทั้งจีน ยุโรป หรือที่อื่น ๆ ขณะเดียวกันก็จะพาการลงทุน นักท่องเที่ยว ความเจริญต่างๆ เข้ามาสู่ลาวได้มหาศาลในอนาคต
เลยค่ะ โดยเฉพาะสำหรับนักธุรกิจนักลงทุนไทยเรานะคะ สถานการณ์แบบนี้อาจจะมองเป็นโอกาสทองก็ได้นะคะ คือในขณะที่คนอื่นอาจจะกลัวข่าวลือ หรือมองเห็นแต่ปัญหาเฉพาะหน้า แต่ถ้าเราเข้าใจภาพใหญ่ เข้าใจศักยภาพจริง ๆ ของลาวเนี่ย เราอาจจะเห็นช่องทางลงทุน สร้างเครือข่ายเชื่อมโยงธุรกิจก่อนคนอื่นก็ได้ เพราะนี่อาจจะไม่ใช่ประเทศที่กำลังจะแย่ แต่เป็นประเทศที่กำลังจะทะยานขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ก็ได้นะคะ
เป็นไปได้สูงเลยครับ
ค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกแกะรอยสปปลาวกันในหลายมิติเลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องหนี้สิน ทรัพยากร รถไฟความเร็วสูง วัฒนธรรม แล้วก็ไขข้อข้องใจเรื่องเงินกีบ ก็หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้เห็นภาพสปปลาวที่ชัดเจนขึ้น รอบด้านมากขึ้นนะคะ
ครับผม และเพื่อเป็นการต่อยอดความคิดนะครับ ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดเล็กน้อย ซึ่งอาจจะไม่ได้มีคำตอบชัดๆ ในสิ่งที่เราคุยกันวันนี้ แต่ก็น่าสนใจสำหรับอนาคตครับ ลองคิดตามดูนะครับว่า เมื่อเราพิจารณาถึงที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ของลาว ที่ตอนนี้สำคัญขึ้นมากเพราะรถไฟความเร็วสูง บวกกับความรวยทางทรัพยากรที่รอการพัฒนาเนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างลาวกับเพื่อนบ้าน อย่างไทยเราจะเปลี่ยนไปไหมในทศวรรษหน้า จะมีรูปแบบการพึ่งพากัน หรือแม้แต่การแข่งขันกันแบบใหม่ ๆ เกิดขึ้นไหม นอกเหนือจากการซื้อไฟหรือค้าขายชายแดนแบบที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ ลองเก็บไปคิดกันต่อดูนะครับผม